ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาทำการรีวิวนะครับตะกั่วนะครับของยี่ห้อนี้นะครับผมเพิ่งสั่งมานะครับผมตอนนี้นะ ตอนนี้ที่มีอยู่ในมือนะครับจะเป็นในส่วนของตัวนะครับหนึ่งร้อยสามสิบแปด องศากับหนึ่งร้อยแปดสิบสาม องศานะครับผมมีมีสองตัวนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการ test บอลขาให้ดูนะครับสำหรับ ซี พี ยู ตัวนี้เป็น Mi สิบ T Pro นะขาที่มันด้านๆตรงนี้นะว่ามันจะติดดีหรือเปล่านะครับตัวนี้จะ test ให้ดูนะครับ
Okay.
สำหรับพี่ๆท่านใดที่ดูแล้วนะครับสนใจอยากจะซื้อเข้าไปใช้งานนะครับก็สามารถเข้ามาสั่งซื้อที่หน้าเว็บไซต์ครับผมของผมได้เลยนะครับตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้นะครับหรือว่าดูจากด้านบนได้เลยนะครับผม ก็จะมีในส่วนของตัวกัวให้เลือกใช้นะครับมีสามยี่ห้อนะแล้วก็ กดเข้าไปเนี่ยก็จะมีให้เลือกนะครับหนึ่งร้อยสามสิบแปดองศาหนึ่งร้อยแปดสิบสามแล้วก็สองร้อยสิบเจ็ดนะครับตัวสองร้อยสิบเจ็ดนี้ผมกำลังสั่งไปเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวรอของเข้ามานะครับในส่วนของราคาเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำการอัปเดตให้อีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเรามาทำการดูรีวิวกันก่อนเนาะนะครับผมอ่า นี้เบื้องต้นเดี๋ยวผมแกะเลยนะครับหนึ่งร้อยสามสิบแปดนะผมจะอ่าที่ผมคิดไว้ก็คือจะสั่งหนึ่งร้อยสามสิบแปดมาเนี่ยเพื่อที่จะเทสนะครับในเรื่องของการ ช่วยบอลขาขาที่มันด้านๆตรงนี้ให้มันเงางามขึ้นมาก่อนเสร็จแล้วก็จะใช้หนึ่งร้อยแปดสิบสามเนี่ยในการอ่าบอลขาแล้วก็วางอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับผมนะ นี้ผมแกะเลยนะตัวนี้ของใหม่เลยยังไม่ได้แกะเลยนะครับนี่เลยแกะเลยนะครับ ตัวนี้นะครับดูเนื้อตะกั่วก่อนนะเนื้อตะกั่วนะครับเห็นไหม ละเอียดดีมากเลยนะครับนะ เดี๋ยวผมจะใช้ตรงนี้เลยนะอันนี้นะครับเดี๋ยววางไว้ตรงนี้ก่อนนะผมจะใช้ตรงนี้เลยนะครับหลักการใช้งานนะครับก็ให้พี่ๆนะทำการ ปาดหรือควักตะกั่วนะ นี่นะครับ ใช้มีดนะหรืออ่าอ่ามีดปาดที่เราใช้ปาดตะกั่วนะครับควักตะกั่วออกมาจาก กระปุกนะครับผมอ่าวันนี้ผมควักตรงที่มันติดตรงฝาตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็เอามาซับเข้ากับผ้าครับเพื่อ
Okay.
ซับน้ำฟักให้มันสักนิดนึงนะ ซับแบบนี้ครับตะกั่วอาจจะใช้อ่าผ้าหรือกระดาษทิชชู่ก็ได้นะครับเพื่อซับนะครับผมตัวนี้นะครับ ซับให้มันออกไปสักนิดนึงก่อนนะ ถือว่าเนื้อตะกั่วนี้ละเอียดดีนะครับเดี๋ยวเราจะมาสั่งอ่ามาส่องผ่านกล้องไอ้สามตากันอีกทีหนึ่งว่าเนื้อละเอียดจริงหรือเปล่านะครับอ่าตัวนี้ผมซับเรียบร้อยนะซับพอหมาดๆประมาณนี้ เดี๋ยวเราก็จะมาทำการบอลขาเพื่ออ่าทำงานกันเลยนะ เทสเลยนะครับอย่าลืมนะตัวนี้เป็นนะครับหนึ่งร้อยสามสิบแปดองศานะที่ผมแกะตอนนี้นะหนึ่งร้อยสามสิบแปดนะครับเห็นไหม อ่าเทสกันเลยนะครับเบื้องต้นนะครับผมให้ดูก่อนว่าตัว ซี พี ยู นะครับนี่ครับ เห็นไหมมันจะมีขาที่มันด้านๆเนี่ยด้านๆนะครับด้านๆตรงนี้ ที่มันด้านๆนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเอาตะกั่วเนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบแปดองศาเนี่ยเพื่อทำการรีบอลนะ แล้วก็อ่าเพื่อให้มันขึ้นขาให้เดี๋ยวเราจะลบขาให้มันเงางามอีกทีหนึ่งแล้วก็จะใช้หนึ่งร้อยแปดสิบสามในการบอลแล้วก็วางอีกทีหนึ่งนะครับ นี้เราจะมาเทสตะกั่วว่า เราบอลขาเนี่ยมันติดดีหรือเปล่านะ หรือว่ามัน จะแตกเป็นเม็ดตะกั่วเล็กๆไหมนะครับ นะครับ เราก็เช็ดแผ่นเพจให้เรียบร้อยนะครับ แผ่นเพจให้เรียบร้อย อ่าครับพี่จะเห็นกันไหมครับว่ามันจะมีขาที่มันเป็นด้านๆอยู่นะ ที่มันยังไม่ติดอยู่ ที่มันยังไม่เงางามเนี่ย เดี๋ยวเราจะลองเทสเพื่อรีบอลกันนะว่า อ่ามันจะติดดีหรือเปล่า ติดแน่นหรือเปล่านะ หนึ่งร้อยสามสิบแปด องศานะครับ จะทำให้ขาเนี่ยกลับมาเงางามได้หรือเปล่านะ ผมมาลองเทสกันเลยนะครับ ผมก็จะปาดตะกั่วเข้าไปครับ นะ ดูเนื้อตะกั่วนะ เนื้อตะกั่วก็ละเอียดดีนะครับผมที่เราซับน้ำฟักออกเมื่อกี้เนาะเห็นไหมนะครับ เม็ดเล็กดีมากนะครับ อนู เล็กดีนะครับ นะ เล็กดีมากๆครับ ครับ อันนี้ผมคิดว่าน้ำฟักก็ยังเยอะอยู่นะ หลังจากที่เราซับออกไปจากเมื่อกี้นะครับ ก็โอเค เดี๋ยวเรา ใช้ผ้าเช็ดเนาะ หลังจากที่เราปาดตะกั่วแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมก็จะใช้ผ้านะ ผ้าสะอาดเนี่ยครับ เช็ดซ้ำอีกทีนึงแบบนี้นะครับ รูปแบบนี้นะ ปั๊บ รูปแบบนี้แล้วปุ๊บ แล้วก็จะลองเป่าดูนะ เดี๋ยวพี่ๆสังเกตกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ
Okay.
ความร้อนที่ผมใช้นะครับ ในการรีบอลขาตรงนี้จะเป็น สองร้อยห้าสิบ นะครับ ลม สี่สิบ นะ ลม สี่สิบ นะ เป็นควิก สองศูนย์ศูนย์แปด นะครับ คือลมต่ำๆหน่อยนะ เพราะว่าตัวนี้เป็น หนึ่งร้อยแปดสิบสาม เนาะ ผมคิดว่า อ่า สองร้อยห้าสิบ เนี่ยน่าจะไหวนะครับ ก็คือจะเป่าวนๆกันนะครับ เป่าวนๆก่อน วนรอบๆก่อนนะครับ อ่า ขึ้นมาละนะครับ โอ้โห เห็นไหม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ขา มีการขึ้นเงางามอยู่นะ สวยเลยนะครับผม จะมีบางขาที่มันลอยๆอยู่เห็นไหม เดี๋ยวเราจะสะกิดแล้วก็เป่าซ้ำอีกทีนึงนะครับ
Okay.
อย่าลืมนะครับ ตัวนี้ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม นะ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม เออ หนึ่งร้อยสามสิบแปด นะ หนึ่งร้อยสามสิบแปด ถือว่าโอเคเลยนะครับ ขึ้นเงางามดีนะครับ เม็ดเท่ากันทุกเม็ดเลยนะครับ เห็นไหม มีเม็ดนี้ลอยอยู่ เห็นไหม ไม่ติด ครับ อันเนี้ยเคลียร์เคลียร์รูมัน แล้วก็ผลักมันเข้าไปใหม่ บางทีมันมีเศษนะ เศษกาว เศษอะไรติดอยู่นะ มันไม่ติดนะครับ เราก็ส่องดูให้ทั่วว่า นะ ทุกขานั้นเป็นยังไงบ้าง แล้วก็เป่าซ้ำอีกทีนึงครับ เป่าซ้ำอีกทีนึงนะ อย่าลืม หนึ่งร้อยสามสิบแปด ปกติเราจะนับประมาณ หนึ่งถึงห้า นะ ตรงนี้อาจจะต้องนับ หนึ่งถึงสิบ แล้วค่อยปล่อยแหนบนะ หรือว่าส่องกล้องดูว่าขาตะกั่วมันเริ่มเซตตัวหรือยังนะครับ มันเริ่มเซตตัวเราก็ปล่อยได้นะ เดี๋ยวเรามาดูขากันนะ ก็ถือว่าติดครบทุกขานะครับ เห็นไหม ติดครบทุกขา ครับ ขาตะกั่วสูงเท่ากันนะครับ เห็นไหม ตรงนี้ โอเค ถือว่าโอเคเลยนะครับ โอเคนะ ตรงนี้เดี๋ยวเราลองล้างทำความสะอาดดูว่าตะกั่วเนี่ยมันจะติดหรือเปล่าขาที่มันด้านๆเมื่อกี้นะครับ จะมีขาหนึ่งนะครับที่ไม่ติด สองขาไม่ติดนะ เดี๋ยวดูส่องที่เพจก่อน มีสองขาสามขานะครับที่ไม่ติดนะ เดี๋ยวเรา ลองดูนะครับ จะมีขานี้เห็นไหม ขานี้นะครับ อ่า นะครับ ขานี้นะครับไม่ติดนะ ปึ๊บ แล้วก็จะมีขานี้เห็นไหม ขาด้านๆตรงนี้ โอเค โอเค เดี๋ยวผมเก็บพวกเศษพวกนี้ก่อนนะ เศษตะกั่วพวกนี้นะครับ มัน มันเกิดจากน้ำฟักนะครับ ที่มัน มันมีอยู่ แล้วก็มันไหล มันก็จะมีตะกั่วเล็กๆเนี่ยติดมา ทำให้มันเกิด เศษตะกั่วแบบนี้นะ
Okay.
เราก็พยายามเขี่ยแล้วก็ปัดมันออกนะครับ ถือว่าโอเคนะครับ เพราะว่าไม่มีเศษตะกั่วเม็ดเล็กๆนะครับ ที่แตกลายออกมานะ เดี๋ยว อาจ อาจจะต้องดูรีวิวนะครับ ตัวอื่นนะ เปรียบเทียบนะครับ ของตะกั่วตัวอื่นนะ เดี๋ยวผมจะรีวิวทุกตัวที่ผมเอามาขายเลยนะครับ จะรีวิวให้ดูว่า เออ ถ้าหากว่ามันเป็นนะครับ ลักษณะแบบนี้จะทำให้เราเนี่ยต้องเก็บนะครับ หรือว่า เช็ด หรือว่า ทำความสะอาดเนี่ยยากขึ้นนะครับ ทำให้งานของเราเนี่ยไปต่อได้ยาก แต่ว่าตัวนี้ถือว่าโอเคตรงที่ว่า ตะกั่วนะครับ มัน มันไม่แตกนะครับ มันไม่แตกในที่นี้หมายถึงว่าไม่แตกเป็นเม็ดเล็กๆนะครับผม ถือว่าโอเคมีการจับตัวจับกลุ่มกับก้อนกันได้ดีนะครับแบบนี้นะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูขาที่ ที่มันหายไปนะ เดี๋ยวผมจะเอาตะกั่วมาวางให้ดูนะ ก็สังเกตว่ามันก็จะติดแผ่นเพจอยู่นี่แหละนะครับ ติดแผ่นเพจอยู่ที่ที่ผมเห็นนะ รับมันลงมันลงมา ละนะครับสองเม็ดนี้เรียบร้อยอ่ะ มาดูอีกเม็ดหนึ่งอีกเม็ดหนึ่งนะครับอีกเม็ดหนึ่งพี่พี่ใจเย็นๆนะ เดี๋ยวเราจะลองดูว่า มันจะเงาไหมเนาะ โอเค ตอนนี้เราติดครบทุกเม็ดแล้วนะแล้วก็เดี๋ยวผมจะใส่ฟักเลยฟักที่ผมใช้งานตอนนี้ก็คือจะเป็นของ Mechanic นะตอนนี้นะสำหรับอ่าวางนะครับสำหรับงานวาง ซี พี ยู นะที่ผมใช้อยู่นะอ่ะ มีหนึ่งตรงนี้หนึ่งขานะที่มันเป็นเขี้ยวแบบนี้เดี๋ยวเรารอดูนะครับมันน่าจะวิ่งเข้ามาอยู่เนาะโอเค เทสเป่าดูนะครับพี่สังเกตนะว่ามันจะเงางามไหมนะเดี๋ยวลองดูนะ แล้วก็สำคัญนะอย่าลืมว่าถ้าเราใช้อ่าหนึ่งร้อยสามสิบแปดเนี่ยอาจจะ รอให้มันเซ็ตตัวสักนิดนึงค่อยวางนะค่อยวางหรือไม่งั้นเดี๋ยวแหนบหรือว่าอะไรจะไปโดนมันนะอ่ะ เอากลับถือว่าโอเคนะครับตัวนี้เรียบร้อยเห็นไหมในเรื่องของความเงางามเดี๋ยวเรา ซูมเข้าไปดูใกล้ๆนะอ่ะเห็นไหม ผมเปิดไฟแจ้งอีกนิดนึงอ่ะ เห็นไหมช่วยได้ไหม อ่ะก็ถือว่าโอเคนะครับโอเคเลยนะครับตัวนี้นะ ไหมสุกเงาทุกขานะครับเงาทุกขา เห็นไหม ปึ๊บดูว่ามันเท่ากันหมดทุกขาเลยเห็นไหมสวยอ่ะ โอเคตัวนี้หนึ่งร้อยสามสิบแปดเราดูแล้วว่าโอเคนะเงาสวยงามนะ ผมก็จะทำการลบลบครับ ลบเพื่อดูว่าขาที่มันด้านๆเมื่อเช้าเนี่ย มันจะ หายด้านไหมนะ เดี๋ยวเราลองลบดูนะครับ อ่านะผมก็จะลบเลยนะ ถือว่าโอเคนะเพราะว่าถ้าหากว่าถ้าขาที่มันด้านแล้วถ้าเกิดว่ามันไม่ติดจริงๆนะครับเวลาเราใช้อ่าหัวแรงลบเนี่ย มันก็จะเป็นขาด้านๆเลยนะครับขาด้านๆเลยแต่ตัวนี้ไม่ด้านแล้วก็ถือว่าโอเคนะครับ อ่าผมค่อยๆทำเนี่ยเพราะว่าไม่อยากให้มันโดนตัว C นะครับตัว C ระบายความร้อนหรือว่า C ที่อยู่ข้างใต้ ซี พี ยู ตัวนี้นะครับ เพราะไม่เช่นนั้นนะครับเพราะว่ามันเป็นตะกั่วหนึ่งร้อยสามสิบแปดเนาะมันจะทำให้ C พวกเนี้ย ขาแคกได้หรือไม่ก็ อ่ามันมันจะขยับตอนที่เรากระดิกนะกระดิก ซี พี ยู เนี่ย ใช้ลวดซับนะครับ ลวดซับที่ผมใช้ก็จะเป็นของ Goodwick นะครับผมตัวนี้จะซับออกมาดีมากๆเลยนะครับ ที่ในเว็บก็มีจำหน่ายอยู่นะ จะมีเป็นม้วนใหญ่นะครับ ม้วนใหญ่ขนาดยาว สามสิบ เมตรนะ ตัวนี้ผมก็เอามาแบ่งใส่ กับไปตัวนี้นะครับ แบ่งใส่ตัวนี้เพื่อที่จะได้จับถนัดเนาะ บางทีปุ๊บมันม้วนใหญ่น้ำหนักมันเยอะนะครับ ทำให้เราทำงานไม่สะดวก ผมก็จะมาแบ่งใส่ตรงนี้นะ อ่า บางทีนะครับ พี่ๆก็บอก อ่า แนะนำในเรื่องของใช้นะครับ ตัวหัวแรงเนี่ยในการกิ้งนะครับ กิ้ง เอาตะกั่วมากิ้งเพื่อให้มันเงางามแบบนี้นะครับ ในส่วนของขาที่มันด้านเมื่อเช้าใช่ไหมครับ แต่ว่าผมมองว่าถ้าเราเอาใส่แผ่นเพจเนี่ยบอลไปเลยทีเดียวเนี่ยมันน่าจะง่ายกว่านะ แม้ถ้ามันติดมันก็จะติดเลยแบบนี้เลยนะครับ ไหมตะกั่วที่มันด้านๆตอนเช้าเนี่ยหายไปแล้วนะครับ เป็นเงางามทั้งหมดครบทุกขาละ ก็ถือว่าสำเร็จผลนะตัวนี้เห็นไหม สำเร็จผลอ่ะ สำหรับตะกั่วนะครับที่เป็น หนึ่งร้อยสามสิบแปด องศานะ ถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะครับ เนื้อตะกั่ว เยอะนะครับ ตัวนี้แน่นเอียดๆเลยนะ ที่ผมเปิดมานะอ่ะ เราปิด หนึ่งร้อยสามสิบแปด ไปนะครับ ต่อไปผมจะลองในเรื่องของ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม องศาบ้างนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม นะ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม ตัวนี้นะครับ เหมือนกันครับ ตัวนี้เห็นไหมยังไม่ได้แกะเลยนะ ตัวนี้ผมจะแกะเลยนะครับ นี่คือผมตั้งใจที่จะ รีวิวจากการใช้งานจริงๆเลยนะครับ คือตัว ตัวนี้เป็นงานจริงเลยนะ ของลูกค้า เดี๋ยวผมจะทำการบอลขา ตัวนี้เป็นตะกั่ว หนึ่งร้อยสามสิบแปด เดี๋ยวเราเก็บพับไว้ก่อนนะ เก็บพับไว้ก่อน เราจะเปลี่ยนผ้าผืนใหม่นะ ผืนใหม่เลยนะครับ ตัวนี้ อ่ะ เป็น หนึ่งร้อยแปดสิบสาม อ่ะ ดูข้างในนะครับ ตะกั่วก็เนื้อเนียนๆเหมือนกันนะ เดี๋ยวเรามาดูผ่านกล้องกันนะครับ ผ่านกล้องกันนะ อ่า ตัวนี้ก็เนื้อตะกั่วละเอียดเหมือนกันนะครับ ละเอียดเหมือนกันเลยนะ ละเอียดเหมือนตัวเมื่อกี้เลย เราก็ทำการซับนะครับ ซับ เอาน้ำฟักออกสักนิดหนึ่งก่อนนะ อย่างที่ผมบอกไปเนาะซับก่อนนะครับ
Okay.
ซับก่อน ครับ เอาน้ำฟักออกเรียบร้อยละ ก็ถือว่าโอเคนะ พร้อมที่จะทำการรีบอล อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองเทสกันเลยนะครับ เหมือนเดิมครับ ซี พี ยู ตัวเดิมตัวนี้ เดี๋ยวผมจะบอลขา แล้วก็ถ้าบอลสำเร็จเดี๋ยวผมก็จะทำการวางเลยนะครับ ใช้วางจริงๆเลยนะครับ ตัวนี้งานจริงๆเลย จากเมื่อกี้เราใช้ หนึ่งร้อยสามสิบแปด เนี่ย เพื่อช่วยขาที่มันด้านๆเนี่ยให้มัน อ่า เงางามขึ้นมาแล้วนะครับ เราก็จะใช้ตัว หนึ่งร้อยแปดสิบสาม เนี่ย เพื่อบอลแล้วก็วางนะ เดี๋ยวผมดูแผ่นเพจแป๊บนึง เช็ดทำความสะอาด รอบนึงนะครับ ครับ ตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะ วางแผ่นเพจเข้าไปให้เรียบร้อยนะ ตัวนี้ เช็คซ้ายขวาบนล่างให้เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วปุ๊บ เราก็ทำการปาดนะครับ ตะกั่วลงไปสำคัญนะพี่ๆ ไออย่าลืมซับนะครับ ตะกั่วสักนิดนึงนะ ไม่งั้นมันมีน้ำฟักเยอะนะครับ มันจะเดือดตอนที่เราเป่าขึ้นขานั่นเองนะครับ อย่าลืมซับให้มันออกสักนิดนึงนะครับ พอดีพอดีนะ พอมันหมาดครับเสร็จแล้วก็เหมือนเดิมนะครับ ใช้ผ้าสะอาดนะครับ เช็ดวนๆมาสักนิดนึงนะ เช็ดปาดหน้ามันสักนิดนึงนะครับ อ่า เรียบร้อยนะครับ ความร้อนที่ผมใช้แล้วก็ลมก็จะเท่าเดิมเมื่อกี้นะ สองร้อยห้าสิบ แล้วก็ อ่า ลม สี่สิบ นะครับ ลม สี่สิบ เป่าวนๆข้างนอกก่อนนะ เพื่อให้แผ่นเพจนั้นมันเซตตัวนะครับ ถ้าเราจ่อลงไปเลยเนี่ยมันจะโก่งนะครับ เราเป่าวนๆกันนะ เห็นไหม เป่าวนๆแล้วค่อยมาไล่นะครับอ่า แบบก็จะเห็นได้ชัดนะครับว่าไอ้ตัวเนี้ยมันจะ อ่า ละลายช้ากว่า หนึ่งร้อยสามสิบแปด เมื่อกี้นะ ละลายช้ากว่านะครับ อ่า เรียบร้อยนะ เรียบร้อย ประมาณนับ หนึ่งถึงห้า ในใจครับ แล้วค่อยยกแหนบนะ ไม่ใช่ว่าเราเป่าเสร็จเราจะยกเลยนะครับ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ย อ่า เพจมันก็จะเด้งตัว แล้วก็ตะกั่วมันจะหลุดออกมา เพราะตะกั่วมันยังไม่ได้เซตตัวนะครับ ตัวนี้เรียบร้อย อ่ะ ถือว่าสวยงามเลยทีเดียวนะครับ ติดมาครบทุกขาเลยนะ เดี๋ยวเราลองเอามันออกมาดู ตัวนี้ก็นับ หนึ่งถึงห้า หรือว่า สิบ แล้วก็เอาออกเลยนะครับ ถ้าเราทิ้งไว้นานนะ น้ำฟักเนี่ยมันจะแข็งตัว เห็นไหม น้ำฟักที่ติดกับตะกั่วเนี่ยปุ๊บ แล้วมันจะ อ่า ดูดนะครับ ในส่วนของตัว ซี พี ยู หรือว่า ไอ ซี ที่เราบอลเนี่ย ทำให้มัน มันหลุดออกยากนั่นเองนะครับ ตัวนั้นก็ประมาณนับ หนึ่งถึงห้า ครับ ประมาณให้มันอุ่นๆอยู่ แล้วก็ออกมาได้เลยนะครับ สังเกตก่อนอ่ะ ตัวนี้ก็ถือว่าโอเคนะ เห็นไหม ตะกั่วเรียงตัวกันอย่างสวยงามเลยนะครับ เห็นไหม ไหน ปึ๊บ เท่ากันหมดเลยนะครับ ไม่มีขาที่เป็น อ่า ตัวนี้นะ เดี๋ยวนะ ผมจะทำการเช็ด เช็ด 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 ล้างก่อนนะ เพราะว่ายิ่งความร้อนสูงนะครับ อย่างเช่น หนึ่งร้อยแปดสิบสาม หรือว่า สองร้อยสิบ เนี่ย ก็จะมีส่วนผสมของเงินที่เยอะกว่านะ เรื่องของการส่งถ่ายข้อมูลหรือการทำงานเนี่ย จะทำงานได้ดีกว่านั่นเองนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับการรีบอลนะครับ ซี พี ยู นะครับด้วยตะกั่วนะครับตัว หนึ่งร้อยแปดสิบสาม นะ ตัวนี้ก็เงางามขึ้นขาดีครบทุกขาเลยเห็นไหม ตั้งแต่ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม เมื่อกี้ก็ฉันเม็ดครบเลยนะ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ให้ดูในเรื่องของตะกั่วที่ผมบอกว่าอ่ามันเซตตัวได้ไม่ค่อยดีนะครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะอ่าครับ ตัวนี้จะเป็นในส่วนของตัว ซี พี ยู นะครับ Samsung เอ สามสิบ นะ เดี๋ยวผมจะให้ดูตะกั่วตัวนี้ที่ผมบอกว่ามันไม่โอเคนะ ผมก็จะควัดมาใส่ผ้าเหมือนกันครับ ใส่ผ้านะ ตัวนี้ผมเช็ดออกก่อนนะ ที่มันติดอยู่มือมีดนะ ตัวนี้ผมก็เพิ่งซื้อมานะครับ เพิ่งซื้อมาได้ไม่นานนะ อ่า ผมไม่ให้ดูยี่ห้อนะ แต่ผมให้ดูก่อนว่าเรื่องของเนื้อตะกั่วโอเคจะเป็นสีนี้หน่อย ออกสีนี้นะ เห็นไหม เราซับมัน ฟักที่มันติดมามันจะออกสีเหลืองๆแบบนี้นะ เห็นไหม เหลืองๆแบบนี้นะ จะต่างกับที่เราซับเมื่อกี้เห็นไหม จะเป็นเนื้อฟักเลยเห็นไหม เนื้อตะกั่วเลย แต่ว่าตัวเนี้ยมันจะไอออกสีเหลืองๆแบบซับอีกนิดนึง เราซับอีกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวก็จะทำการรีวิวให้ทุกยี่ห้อนะครับ แต่ว่าตัวนี้เอามาเปรียบเทียบก็เลยไม่ได้ให้ดูยี่ห้อนะ แต่ให้ดูว่าเออ ว่าจุดที่ว่ามันมันไม่โอเคคืออะไรนะ มันไม่โอเคคืออะไรนะ ตัวนี้ผมให้ดู นี้ก็ ซี พี ยู จริงๆเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ ซี พี ยู จริงๆนะครับของ เอ สามสิบ นะ แต่ว่าตัวนี้ผมจะเอามาบอลให้ดูนะ ผมก็จะใส่ฟักที่เราซับไปเมื่อกี้นะครับ ปาดเลย เนื้อตะกั่วก็ละเอียดเหมือนกันนะ เนื้อตะกั่วก็ละเอียดเหมือนกัน แต่ว่าเดี๋ยวให้ดูนะ ปาดไปก่อน ตัวนี้เป็น หนึ่งร้อยสามสิบแปด องศานะ ที่ผมเอามาปาดตรงนี้นะ เดี๋ยวเมื่อกี้เราเห็นงานตัวเมื่อกี้แล้วนะครับ ว่า หนึ่งร้อยสามสิบแปด เป็นยังไงนะ มางานนี้บ้างนะครับ ผมปาดอีกทีนึง ผ้าสะอาดเช็ดกันนะครับ เช็ดเหมือนกัน เช็ดป้ายเหมือนกัน เรียบร้อย ความร้อนนะครับ สองร้อยห้าสิบ นะครับ ลม สี่สิบ เท่าเดิมนะ ตัวนี้เดี๋ยวผมจะปรับลมลงนะครับ อ่า พอนะครับ พอ พอเรียบร้อย แล้วก็ออกมานะผม เดี๋ยวผมไปออกให้ดูนะ อ่ะ พี่ๆสังเกตนะครับ ตัวตะกั่วมันนะเห็นไหม มันจะไม่เงาไม่งามนะ มันจะเหมือนด้านๆนะครับ เหมือนด้านๆเห็นไหม และสิ่งที่ผมเจอครับ ก็คือว่า อ่า ถ้าหากว่าเรามองยังไงดีนะ เดี๋ยวนะ ให้ดู ดูก่อนนะครับ มันจะมี อ่า เศษตะกั่วเนี่ย เม็ดเล็กๆแบบนี้นะครับ เห็นไหม เหมือนตะกั่วเนี่ยมันไม่มีการจับตัวเข้าหากันเห็นไหม มันจะมีเศษเหลือเม็ดเล็กๆแบบนี้ เล็กๆแบบนี้ เต็มช่องไปหมดเลยนะครับ เต็มช่องไปหมดเลยนะครับ เห็นไหม เห็นไหม นะครับ อย่างเงี้ยครับ เห็นไหม ปั๊บ เห็นไหมครับ ทำให้ปริมาตรเนี่ย ที่บนเม็ดมันไม่เท่ากัน แล้วบางทีเนี่ย รู้สึกว่าตะกั่วมันไม่ค่อยจับตัวนะ เดี๋ยวผมเพิ่มไฟให้จะได้เห็นชัดหน่อย เห็นไหม มันจะมีตะกั่วเม็ดเล็กๆเนี่ยแฟดอยู่อย่างนี้นะครับ เนี่ยทำให้เราต้องเก็บนะครับ หรือว่าล้างมันเนี่ย แล้วก็จะทำให้บางทีเนี่ยแค่เศษเม็ดเล็กๆเนี่ยนะครับ ทำให้งานเรางอกได้นะครับ งานของเราไม่จบได้นะ เห็นไหม ทุกขาเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ทั้งหมดเลย เดี๋ยวให้ดู เห็นไหมครับ นี่ มันเหมือนมันออกไข่ครับ มันออกไข่เป็นเม็ดเล็กๆพวกนี้นะ เห็นไหม เนี่ย มันละลายไม่หมดหรือว่ามันไม่จับตัวกันเป็นก้อนนะ เห็นไหม ทำให้การทำงานของเราเนี่ยไม่ ไม่สมบูรณ์นั่นเองนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะสำหรับการเลือกใช้ตะกั่วนะครับ ตอนนี้ผมรีวิวของยี่ห้อนี้เนาะ อ่า ยี่ห้อนี้แล้วก็อย่างได้เห็นไปแล้วว่าเป็นยังไงนะครับ เนื้อตะกั่วเป็นยังไง บอลขาเป็นยังไงนะครับ ถ้าพี่ๆสนใจนะ อยากจะซื้อนะครับ ไปใช้งานก็ไปที่หน้าเว็บของผมได้เลยนะ ตรงนี้นะครับ ยินดีต้อนรับครับผม นะ สำหรับคลิปนี้ผมลาไปก่อนนะ เดี๋ยวจะมีตะกั่วตัวอื่นๆเนี่ย เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง แล้วค่อยตัดสินใจเลือกซื้อกันอีกทีหนึ่งนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ